ท่ามกลางสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันที่เข้าสู่ภาวะวิกฤตใน เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนบน จนส่งผลกระทบในหลายๆด้าน ทางด้านสุขภาพ สิ่งแวดล้อม การคมนาคม ตลอดจนการท่องเที่ยว กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินโครงการรณรงค์ป้องกันลดการเผาในที่โล่ง และหมอกควัน การสร้างเครือข่ายภาคีร่วมพัฒนา รวมพลังหนุนชุมชน ลดไฟป่า ลดหมอกควัน
ในรูปแบบของการทำแนวกันไฟ รอบเขตตำบลทาถ้าพูดถึง
ปัจจุบันมีชุมชนจำนวนมากที่ได้ลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน
แล้ว จัดการ
เกิดการสั่งสมประสบการณ์ความรู้ต่างๆอย่างมาก และนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของชุมชนต้นแบบการจัดการไฟป่าหมอกควัน
มันปัญหาที่ตำบลทาเหนือเกิดขึ้นมา ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อย ปลาย เพราะว่าการสัมปทานป่าของภาครัฐทำให้ป่า ของตำบลทาเหนือก็ลดน้อยถอยลงไปแล้วก็ ผลที่ติดตามมาก็คือน้ำที่เคยไหลก็แห้งไป บ่มีน้ำที่จะใช้ในการเกษตรน้ำอุปโภคบริโภคปัญหาหนักที่สุด และเนี่ยจะได้อย่างคือเอ่อน้ำปิกขึ้นมาเนี่ยก็เลยมาคิดกันว่า เขาก็ต้องมามีการดูแลป่า เมื่อมันหมดขึ้นไปเนี่ยใดให้มันฟื้นขึ้นมา ก็ขั้นแรกก็ดูเพราะว่าปัญหาเมื่อชุดก่อนๆนี้ เมื่อเข้าถึงหน้าแล้งมาไฟไหม้ไฟทำให้ ป่ามันเสียหายหนักขึ้นแล้วก็น้ำที่มันมีก็หายไป แต่ก็ปิกว่าเนี่ยจะได้จะทำให้ป่าผืนเนี่ยปิกขึ้นมาเลยขั้นแรกก็ดูแลเรื่องบ่ให้ไฟไหม้ พื้นที่ไหนถ้าชุมชน บ่ร่วมมือชุมชนบ่ลุกขึ้นมาปกป้องผืนผืนป่าของตนเองนี่ปัญหาหนักที่สุด เพราะว่าอย่างตำบลทาเหนือเนี่ยมันมันเคยอย่างเพราะว่ามันถูกวิกฤตโดนวิกฤตมาว่าบ่มีน้ำจะใจบ่มีน้ำจะกิน ชาวบ้านและผู้นำก็ลุกขึ้นมาว่าจะต้องทำให้ผืนป่าตรงนี้ให้มัน ปิกขึ้นมาสู่ตำบลทาเหนือได้แล้วมีการป้องกันไฟกาอย่างกาก็ชาวบ้านส่วนใหญ่จะทำพร้อมชาวบ้านเพราะชาวบ้านจะลุกขึ้นมาพร้อมๆผู้นำก็เลยขึ้นมาถึงถึงทุกวันเนี่ย
ถ้าถามว่า เนี่ยแล้วมันได้อย่างขึ้นนะครับ คือ ทำแล้วเนี่ยมันได้หลายอย่างนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยอ่า ด้วยวิกฤตของน้ำแห้ง ด้วยด้วยวิกฤตของของน้ำแห้งนะครับบ่มีน้ำกินน้ำใจ มันทำให้บ้านเขาเนี่ย มี มีการลุกขึ้นมาของ ยอมบ้านแรกๆที่เก่ามาเบื้องต้นนะครับเนาะคือ แล้วก็ได้เอาน้ำมาจากขุนห้วยนะครับ ที่เพิ่นได้ดูแลมาปีสองปีแล้วเพิ่นก็เอาเข้ามาแล้วนะครับเอาเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย พออย่างนั้นเนี่ยแล้วก็ขยายเนี่ยคิดว่าถ้าทำลักษณะที่ว่าเนี่ยมันจะได้น้ำมากินมาใช้นะครับ พอได้น้ำมากินมาใช้ก็คือผลพวงอื่นๆนะครับเนาะคือ ป่าก็ดีขึ้นนาขึ้นน้ำก็มีมากขึ้น
คิดว่าถ้ามีการทำแนวกันไฟทุก ทุกหมู่บ้านทุกตำบลก็จะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ป่าอยู่คู่กับเราตลอดไปเจ้า
ดังนั้นจากการต้องเผชิญวิกฤตโดยตรง การลุกขึ้นมาจัดการวิกฤตของชุมชนท้องถิ่น ภายใต้องค์ความรู้ ศักยภาพ ตลอดจนความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ จึงนับเป็นก้าวย่างที่สำคัญในการก้าวออกจากปัญหา การยกระดับและขยายผลของตัวอย่างชุมชนเช่นนี้ ควรได้รับการหนุนเสริมสนับสนุนจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างจริงจัง เพื่อให้การแก้ไขปัญหาที่สลับซับซ้อนได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม